สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ช่องคอมเมนต์อาเซียน วันนี้แอดมินจะขอนำเสนอมุมมองและทัศนคติของแฟนวอลเลย์บอลชาวอินโดนีเซียที่มีต่อทีมชาติไทย ภายหลังจากนักตบสาวไทยสามารถเอาชนะทีมชาติบัลแกเรียไปได้ สามต่อศูนย์ เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก เราไปรับชมความคิดเห็นว่าแฟนวอลเลย์บอลชาวอินโดนีเซียจะมีมุมมองอย่างไรต่อทีมชาติไทย ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ ก่อนรับชมฝากกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของทีมงานพวกเราด้วยนะครับ คอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียท่านที่หนึ่งกันเลยนะครับ บางทีฉันก็รู้สึกอิจฉาที่เห็นประเทศไทยเป็นแนวหน้าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เสมอ เริ่มจากฟุตบอล ฟุตซอล และวอลเลย์บอล มุมมองของชาวอินโดนีเซียคนต่อมาเลยนะครับ ระดับของไทยอยู่ใน วี เอ็น แอล ในขณะที่อินโดนีเซียยังอยู่เฉพาะซีเกมและเอเชียนเกมเท่านั้น ความคิดเห็นท่านต่อมาเลยนะครับ ประเทศที่สองของฉัน ไทยแลนด์ คอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียคนต่อมาเลยนะครับ ประเทศไทยมันปัง อินโดนีเซียทำแบบนี้ไม่ได้นะ ฮ่าฮ่าฮ่า มุมมองท่านต่อมาเลยนะครับ จริงๆแล้ววอลเลย์บอลทีมหญิงของเราก็มีนักตบดีๆเยอะ แต่ทำไมเมื่ออยู่ในฟอร์มทีมชาติแล้วเล่นไม่ดี มุมมองชาวอินโดนีเซียคนต่อมาเลยนะครับ เย่เย่เย่ ชาวอินโดนีเซียคนต่อมาเลยนะครับ ก็ได้ตั้งประเด็นคำถามไว้ว่า รูปแบบการเข้า เอ็น วี แอล เป็นอย่างไรบ้างครับ จากนั้นนะครับ แอดมินก็ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์เมื่อกี้ไว้ว่า ต้องขยันเข้าร่วมชิงแชมป์เอเชียก่อน ปรับปรุงอันดับ เข้าร่วมชาเลนจ์คัพ แล้วค่อยทำได้ ถ้าเป้าหมายคือเหรียญทองซีเกม ก็อย่าฝันว่าจะได้เข้าร่วม เอ วี ซี คนต่อมาก็ได้ตอบกลับคอมเมนต์อีกครั้งไว้ว่า อินโดนีเซียยังห่างไกลจาก วี เอ็น แอล หรอ คอมเมนต์ท่านต่อมาเลยนะครับ ก็ได้ตอบกลับคอมเมนต์อีกครั้งไว้ว่า ไกลมาก ถ้าสหพันธ์อินโดนีเซียต้องจริงจังมาก ถ้าต้องการเข้าร่วม วี เอ็น แอล มุมมองท่านต่อมาเลยนะครับ พรพันธ์ผู้เล่นไอดอล คอมเมนต์ท่านต่อมาเลยนะครับ สุดยอดประเทศไทย เมื่อไรวอลเลย์บอลหญิงของเราจะได้เข้าร่วม มุมมองท่านต่อมาเลยนะครับ ร่างกายไม่สูง แต่วิธีการเล่นมันดีมากๆ อย่างไรก็ตามทีมไทยเจ๋ง และต่อมานะครับก็คือความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซียคนสุดท้าย ที่แอดมินได้เลือกนำมาในวันนี้ น่าเสียดายที่อินโดนีเซียไม่ได้เข้าร่วม วี เอ็น แอล และนี่ก็คือความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวอินโดนีเซียที่มีต่อทีมชาติไทย ความคิดเห็นเหล่านี้เป็นเพียงความคิดเห็นของคนบางกลุ่ม รับชมเพื่อความบันเทิง แล้วพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ